สวัสดีจ้า FC มีดโต้ตาแว่น สวัสดีพี่น้องทุกทุกคน มีดโต้ตาแว่นสามารถรับชมได้สองช่องทางเด้อจ้ะทาง YouTube แล้วก็ทาง Facebook สามารถรับชมได้สองช่องทาง YouTube และ Facebook พี่น้องสะดวกทางไหนก็เข้าไปรับชมได้ค่ะ ทาง YouTube และ Facebook ค่ะ มื้อนี้ยายนกพามาเบิงนี่ค่ะ พามาเบิงมีดสวยๆ ไว้สำหรับเหลาค่ะ มีดสวยมีดงาม เหมาะมากๆเลยค่ะสำหรับเหลาชุบแข็งพิเศษ มาเบิงอันแรกเนาะค่ะ มาเบิงอันแรก มีดปาดตาล นี่ค่ะ มีดปาดตาลสวยสวยค่ะ มีดปาดตาลเบิ่งค่ะ มีดปาดตาลรุ่นจิ๋วนี่ค่ะ มีดปาดตาลรุ่นจิ๋วทำจากเหล็กใบเลื่อย เพิ่นโทรมาหายายนงเนาะค่ะ ค่ะ เพิ่นบอกว่ายายเอาตีมีดปาดตาลให้แน่ทำจากเหล็กใบเลื่อยเด้อเอาเหล็กใบเลื่อยว่าซั่นเอาเหล็กใบเลื่อยเฮ็ดว่าซั่นยายนงก็จัดให้เลยค่ะ นี่มีดปาดตาลรุ่นจิ๋วทำจากเหล็กใบเลื่อยค่ะนี่มัน1.8อันนี้ค่ะ 1.8 คูณ 5 นิ้ว มีดปาดตาลนี่ 1.8 คือความกว้างค่ะ5 นิ้วคือความยาวนี่ค่ะนิ้วคือความยาว ด้ามไม้ประดู่เบิ่งค่ะ สวยมากๆเลยมีดปาดตาลรุ่นจิ๋วเนาะทำจากเหล็กใบเลื่อยนี่เพิ่นมีดอันเพิ่นสั่งยายนงกับยายนงตลอดค่ะบ่ฮู้ว่าจักชุดหลายชุดค่ะ หลายอันเนาะบัดนี้เพิ่นว่าอันแหนบก็มีอันใดก็มีหมดเนาะตลับลูกปืนก็มีอันใดอันใดก็มีหมดแล้วบัดนี้เอาบาเลื่อยเด้อยายว่าซั่นเพิ่นว่าเอาบาเลื่อยให้เด้อยายยายนงก็จัดให้นะมีดปาดตาลทำจากเหล็กใบเลื่อยนี่ค่ะมึงสัน4 มิลเพิ่นบอกว่าเอาสัน4 มิลเด้อยายว่าซั่นค่ะนี่3 มิลนี่3 ถึง 4 มิลเลยค่ะ3 มิลน่ะนี่สัน3 มิลเบิงสวยสวยขัดเครื่องใบยายนงยังชอบเลยเนาะค่ะงามค่ะนี่กระทัดรัดนี่ค่ะ อันนี้ 1.8 คูณ 5 นิ้ว 1.8 คูณ 5 นิ้ว ราคา 400 บาท ราคา 400 บาทค่ะบ่แพงเลยค่ะ ราคาหลักร้อย สวยสวยด้ามไม้ประดู่มีดปะ มาเบิ่งอันต่อมา มีดแหลม บ่มันมีดแหลมนี่ มีดตอก น้องก็เว้านี่เนาะค่ะ มีดตอกทรงหงส์เหิน อันนี้มีดตอกทรงหงส์เหิน เพิ่นบ่เอาด้ามเด้ค่ะ ด้าม อันนี้มีดตอกทรงหงส์เหินด้ามกันนี่ มีดตอกทรงหงส์เหินด้ามกันค่ะ มันก็มีด้ามบ้องด้ามกันเนาะ มีดตอกมีด้ามบ้องด้ามกัน อันนี้เพิ่นเอามีดหงส์เหินด้ามกัน เพิ่นด้ามเพิ่นเฮ็ดเองเนาะค่ะ นี่ หงส์เหินด้ามกันนี่ค่ะ หงส์เหินนี่ เพิ่นเอา 2 คูณ 7 นิ้ว ราคา 300 บาท มีดตอกทรงหงส์เหิน 300 บาทค่ะ สะดวกทางใดก็ สะดวกชมทางใดก็เข้าไปชมได้เด้อค่ะ ที่ยายนงบอก ยายนงมีเก็บปลายทางนำเด้อจ้ะพี่น้อง ยายนงก็ลืมบอก ยายนงก็ลืมบอกเนาะ พี่น้องสะดวกโอนก็ได้ เก็บปลายทางก็ได้ สะดวกทางใดยายนงก็จัดให้ค่ะ แล้วแต่ลูกค้า แล้วแต่พี่น้องสะดวก จะโอนมาให้ยายนงก่อนก็ได้ หรือจะเก็บปลายทางก็ได้ค่ะ บ่มีบวกเพิ่มเด้อค่ะ ปลายทางราคาเท่าเดิม ไม่บวกเพิ่มนะ พี่น้องเห็นแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ยายนงนำแน่เด้อค่ะ เห็นแล้วก็กดติดตามให้ยายนำแน่ มื้อนี้ยายนงก็พามาเบิ่งส่ำนี้ก่อน สวัสดีจ้า